มันแสบคอ กูซูชิมาก่อน โอ้ my
ครับผมสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับช่อง BisZaa นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำคลิปแกล้งเด็กบนรถตู้กันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาแกล้งอะไรไปรับชมกันได้เลยครับโอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับผมผมได้สั่งของไว้นะครับผมตอนนี้ผมกำลังจะเดินไปเอาของที่ผมได้สั่งไว้นะครับผมแล้วเรามาดูว่าของที่ผมสั่งนั้นไว้นั้นเป็นอะไรครับเราไปดูกันเลยนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ตลาดกระเทียมแล้วนะครับตรงสามแยกอ่อนนุชสิบเจ็ดนะครับผมตอนนี้ผมกำลังเดินไปร้านที่ผมได้ทำการสั่งของไว้นะครับผมที่ตลาดก็เพิ่งจะเริ่มจัดกันนะครับ ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรจัดเสร็จนะครับผมตอนนี้ ก็ตอนนี้ผมมาถึงร้านที่ผมได้ทำการสั่งของไว้แล้วนะครับก็จะเป็นซูชินี่อันนี้ได้ใส่วาซาบิลงไปหรือยังครับ
Hello you ใส่แล้วค่ะ กล่องนี้นะคะเป็นวาซาบิ
อันนี้ใส่รวมหรือเปล่า
กล่องนี้ไม่มี ใส่ข้างในแล้ว
ใส่ข้างในหรอไม่
ใส่ก้อนเท่านี้แหละ
ใส่ก้อนเท่านี้เลยไม่ได้ไม่ได้ผสมกันไว้หรอครับ
แล้วก็อันอันนี้แยกต่างหาก
อ๋ออันนี้
ข้างในจะมีต่างหาก
ข้างในจะมีต่างหากเนาะ
ใช่ มี
คือทั้งกล่องนี้จะไม่มีขวามันจะไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีเลยค่ะ
แต่กล่องซ้ายนี่จะมีทั้งหมด
มีค่ะ
ผมต้องไปแยกแยกเอาเองใช่ไหม
แยกเอาเองค่ะ
ครับผม
ไปจี๊ดจ๊าดเองนะคะกล่องนี้ค่ะ
เดี๋ยวไปจี้จ้าดเองนะโอเคจัดไปครับผมขอบคุณแม่ค้ามากที่
ค่ะขอบคุณค่ะ
จัดการซูชิไว้ให้ผมนะครับมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ
ยี่สิบสี่ชิ้นแถมให้อีกสองเป็นยี่สิบหก
ก็มี ก็มีทั้งหมดยี่สิบหกชิ้นนะครับในราคาเท่าไหร่ครับผม
ที่สองร้อยกว่าบาท มีเอาแค่ห้าสิบบาทพอสองร้อยห้าสิบ
วาซาบิก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ชื่อร้านอะไรครับ
ร้านบอมซูชิค่ะ
ร้านบอมซูชิอยู่ที่ไหนครับผม
อยู่ที่ตลาดกระเทียม
ตลาดกระเทียม
ตลาดกระเทียมอ่าอ่อนนุชสิบเจ็ดแยกสิบเก้า ค่ะฝากร้านด้วยนะคะ ร้านบอมซูชิค่ะ สามารถสั่งทำสั่งซื้อได้ทุกวันมีซูชิซาซิมิ ข้าวเมนูข้าวข้าวไก่เทริยากิข้าวปลาสบะข้าวปลาแซลมอน ร้านมี foodpanda ด้วยนะคะ foodpanda จะชื่อร้านบอมเจปานิสสามารถสั่งได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ซูชิมาแล้วนะครับผมมีทั้งหมด ยี่สิบหก ชิ้นนะครับร้านอยู่ที่ตลาดกระเทียมสองเนาะครับผมตรงสนามบอลบรีโปนะครับเราก็ไปจัดเตรียมของกันเลยครับ โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ใกล้ถึงบ้านแล้วนะครับจะไปจัดเตรียมอุปกรณ์ในการแกล้งกันนะครับเขาใส่ซูชิ แยกไว้นะครับผมก็จะเป็นซูชิที่ไม่ใส่ไส้วาซาบิแล้วก็ใส่ไส้วาซาบินะครับผมก็จะแยกมาเป็นอย่างนี้ผมก็ต้องมาแยก ผสมกันไปนะครับผมงั้นเด็กเขาจะรู้นะครับผมไปเรามาจัดเตรียมกันเลยครับ
Take me in small, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, oh, oh.
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการสลับที่มีวาซาบิแล้วก็ไม่มีวาซาบิรวมกันแล้วนะครับผม นี่เราจัดเตรียมของที่เราจะไปแกล้งเด็กบนรถตู้กันแล้วนะครับผมเพื่อที่จะจัดการเด็กบนรถตู้กันเลยครับไปเราไปกันเลยดีกว่าครับ ก็สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกับ BisZaa นะครับวันนี้เราก็จัดการซูชิใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับโดยมีวาซาบิข้างในเราจะต้องสุ่มให้เด็กกินกันนะครับก็คือเป็นเกมให้เด็กเล่นนั่นแหละใครจะเป็นผู้โชคดีและเป็นผู้โชคร้ายครับผมเรามาเริ่มจากคนแรกกันเลยดีกว่าครับผมแรกเริ่มจากน้องบีมนะครับน้องบีมเคยกินวาซาบิไหมครับ
เคยค่ะ ชอบกินซูชิมากๆเลย
แล้วน้องบีมเวลากินวาซาบิตอนตอนนั้นนะครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ขึ้นจมูกปกติแต่ว่ามันไม่ได้เผ็ดมากมันแค่ขึ้นจมูก
ตอนนี้มีวาซาบิ ที่อยู่ในซูชิทั้งหมดอ่ะ ประมาณสิบสองชิ้นให้น้องบีมสุ่ม มีซูชิทั้งหมดยี่สิบสี่อัน ให้น้องบีมสุ่มหยิบมาสองชิ้น
สองชิ้นเลยเหรอ
สองชิ้นครับ
โอเค
อ่าน้องบีมเลือกมาได้เลยสองชิ้น
โอเคค่ะ บางหนูกลัว
ขอให้น้องบีมโชคดีนะครับ แซว น้องบีมกินไปแล้วนะครับ
ไม่มี
ชิ้นแรกรอด ชิ้นที่สองของน้องบีมครับผม
หนูคิดว่ามันน่าจะโอเค แต่ว่ามันหยิบยาก
ชิ้นนี้โดนไหมครับ
โอ้ย
เก่งกินน้ำคลายนะ นิ่งมากน้อง
อื้อหือ ใช่เลยนะบัง มันแสบคอ แต่ว่ามันขึ้นจมูกเข้าใจไหมมันไม่ได้เผ็ดอะแต่มันหวานอะโอ้ยมันก็อร่อยดีแต่มันเยอะไป
ผมที่ครั้งที่แล้วเขาทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับผมของมาม่าเผ็ดเกาหลี วันนี้ผมจะให้น้องบอสได้หยิบซูชิสองชิ้นนะครับ ว่าน้องบอสจะเป็นผู้ที่โชคดีหรือผู้ที่โชคร้ายในครั้งเดียวกันหรือเปล่า อ้าวเชิญน้องบอสหยิบซูชิขึ้นมาได้เลยครับสองชิ้น
ก็ได้ สองชิ้นนะครับ ก็เราจะมาลองดูกัน ผมคิดว่าแซลมอนน่าจะไม่โดนหรอกนะครับ
เป็นไงโดนไหมโดนไหม
ชิวๆครับ ไม่ได้นะ บวช ผมไม่น่าโดน
เป็นยังไงคะ โดนเหรอ ใจเย็นใจเย็น
อาการคือมันไม่ได้เผ็ดแต่ว่า มันเหมือนขาดอากาศหายใจช่วงขณะ มันไม่ได้เผ็ดแต่ว่า คือมันเหมือนมีรายการจมูกไว้อยู่อะ แล้วมันตันจมูกนะครับ
ก็ต่อไปก็จะเป็นของน้องพริกไทยนะครับ น้องพริกไทยก็เป็นคนนิ่งๆนะครับ เรียบร้อยหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม แต่ก็อยากลองซูชิ สักสองชิ้นจะเป็นผู้โชคดีหรือผู้โชคร้าย ก็ เลือกได้เลยครับน้องพริกไทย
บังถ้ามันมีอ่ะ
หยิบแล้วก็หยิบเลยนะเธอเธอรู้เลยใช่ไหม
อุ้ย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 
ต้องหยิบไปเลยนะ Oh no Oh my god ครับครับ
ไม่นะมันจะเผ็ดมากเลยนะให้เธอกินทั้งชิ้นเลย
ทั้งชิ้นอ่ะมันจะจืดเดียว
ไม่ไหววะ
กูบอกแล้วแซลมอน
ไม่ไหว ก็แบบไม่ได้ไม่คือแบบไม่ค่อยได้อะ
กูซูชิมาก่อนจะหก Oh my god
มันเผ็ดแล้วมันก็ขึ้นจมูกใครบอกมันไม่เผ็ดคือโกหกเลย คือมันเผ็ดมากๆ
กูไหวด้วยใช่ปะ
ฉันเป็นสกินแทน
จริงเปล่า
จริงเหรอ
ฉันเป็น
อ๋อการกดอะไรยัง
วาซาบิติดปากอยู่ เป็นไง ทำไมทุกคนไม่ไหววะ
มันกัดหายใจมันเหมือน
อาการเป็นไงอาการเป็นไง
ไม่ไหววะ อาการ
มันมันเหมือนมันขึ้นจมูกแล้วมันก็น้ำตาไหลเลยอ่ะมัน
การหายใจ
ใช่มันแสบลิ้นมาก แล้วมันก็ขึ้นจมูกแล้วมันก็ขึ้นคอมันก็ น้ำตาไหลเลยอ่ะน่าสงสาร ทิชชู่ทิชชู่ให้ฉันเป็น
เรากลืนเข้าไปแล้ว
อ้าว
เป็นไงความรู้สึกเป็นไง หลังจากกินไป มันแสบลิ้นมากๆ แล้วก็ มันขึ้นจมูกอะ
ต่อไปก็จะเป็นน้องฮาริสน้องแว่นของเรานะครับผม ตอนนี้เขาจะมีโปรแกรมที่เราทำช่องใหม่ขึ้นมานะครับผม ก็จะเป็นช่องชื่อฮาริโซนะ แต่ว่ายังไม่ได้สร้าง ก็เชิญน้องฮาริสเลือกซูชิสองชิ้นได้ครับ จะเป็นผู้โชคดีหรือผู้โชคร้าย
ชื่ออลิซาบีครับ
ไม่ต้องจ่อไม่ต้องจ่อไม่ แรกรอดครับผม
โดนครับ
ขายครับขายครับ ต้องขาย
อร่อย
โอ้ยยังกินสาหร่ายลอย
อร่อยอร่อย ไง
ไม่ไหว ก็เป็นคนสุดท้าย ที่สองอันนี้ก็น่าจะโดนครับ ไม่โดนหน้าบอล โดนไม่โดน โดนโดน
คุณบีทครับคุณทำอะไรกับผมครับคุณบีท ทำไมคุณทำกับผมอย่างนี้ ผมทำสองชิ้นติดมันไม่ใช่เรื่องแล้วนะครับ คุณบีทมันคือสมองมากเลยมันปวดสมองมันจี๊ดมัน อธิบายไม่ถูกเลย
ก็ชะตากรรมผมแล้วแหละเนื่องจากผมแกล้งเด็กบนรถไว้หลายคนนะ ก็เป็นชะตากรรมของผมเนื่องจากมันเหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว ผมก็คงไม่รอด นะครับผม อวยพรให้ผมด้วย
นะโม
ไม่ต้องราดน้ำนะ ก็เริ่มเลย
อย่านิ่งดี
งั้นงั้นอ่ะ
โอ้โหแล้วเมื่อกี้คืออะไรคะ น้ำตาไหล
ใครแกล้งผมเนี่ย ใครแกล้งผมเนี่ย ทำไมยิ่งกัดมันยิ่งขึ้นเนาะกำใดใครก่อกรรมนั้นต้องคนสนองตัวเอง
เห็นไหมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
ก็โดนมาแล้วชิ้นหนึ่งนะครับผม ไม่เท่าไหร่งั้นงั้นน่ะแค่น้ำตาไหล acting acting เขินเขินเขินกล้อง ตอนนี้ผมเขินกล้อง
มากนะ
ผมยอมเลยนะโอ้โห
ตัดออกตัดออก โอ้โหโอ้โหโอเวอร์โอเวอร์
เต็มเต็มเลย ยิ่งกัดยิ่งโดนยิ่งขึ้น งั้นงั้นน่ะ ไม่เชื่อลองให้พี่ไทยกินจะกินดูก็ได้นะ ให้ก็ลองปอเช่ให้กินดูก็ได้นะแชมเปญก็ได้
แชมเปญจับบังเข้าคุกแน่
ฮะ
จับมันจะฆ่าฆ่าฆ่า
ว้าวก็ฆ่าห่านศพฮะ
ไอหีบเหล็กจ้า
อ่ะก็ก็ครับผม ขึ้นยิ่งกว่าพริกอีก
ลาชีวิตบังก็บัง
อำลาชีวิตผมเหรออ๋อผมยังไม่ตายครับผมมีชีวิตยืนยาวครับยังไม่แก่ ก็โอเคครับผมตอนนี้เราก็ทำการจะจบคลิปแล้วนะครับผมถ้าใครชอบไลค์อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับผมเด็กบนรถผมนะน่ารักทุกคนนะครับ นะ น่ารักทุกคนครับผมอย่าลืมนะครับคลิปใหม่ๆลงทุกๆสองวันนะ ครับผมตอนนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Make my way into your mind, just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes.